สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ที่ ตลาดหนองตมนะครับ หลังธกส พ่อค้าแม่ค้าก็จับร่มกันใหญ่นะครับ ช่วงนี้พายุเข้า ก็จะเห็นว่า ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะครับเพิ่งตกไปประมาณเนี่ยครับ10-20 นาทีได้ นะครับ อันนี้ก็คุมของกันเต็มเลยนะครับ เกตดูได้นะครับ คนก็ ตะกี้คนจะเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็มีเดินอยู่บ้าง 2-3 คน นะครับ ผักก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ หุบร่มไว้นะครับ ปกติเต็มเลยนะครับ นี่ข้าวหลามก็ขายได้เรื่อยๆครับ นี่ข้าวหลามอร่อยนะ นี่ลูกค้าก็เดินบ้างนะครับ เสื้อผ้าก็ยังไม่ตั้งเลยนะครับ มีโรตีสายไหมมาตั้ง แต่ตรงนี้พ่อค้าแม่ค้าที่สนใจค้าขายก็ มาได้นะครับ ที่หลังธกส.หนองตมนะครับ จะมีตลาดทุกวันจันทร์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าใหม่ที่จะมาก็มาถึงตอนเที่ยงเลยนะครับ เพื่อมาจองล็อก ครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ ตลาดก็จะมีประมาณเวลาบ่ายโมงถึง6 โมงเย็นนะครับ แต่วันนี้มันมีข่าววันที่7 ถึง 9พายุจะเข้านะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับ ตลาดนัดก็จะคนพ่อค้าแม่ค้าก็จะมายังไม่เต็มนะครับ